แม่ เรียกแม่เร็ว แม่ แม่ เรียกแม่เร็ว แม่ แม่ อืม อืม มาหาแม่มา มาหาแม่มา อืม อืม แม่ <laughs> แม่ เรียกแม่สิคะ แม่ อืม แม่ ไอ้เป็นไรนะ แม่ เรียกแม่ได้ไหมคะ แม่ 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 อืม เก่งมาก แม่ อืม ค่ะ โดนขาหนูเลย